สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้คือแผ่นเล็กๆ อยู่ทางข้างแผ่นที่ออกเมื่อวานนะครับผม ออกหมดแล้ว เดี๋ยวให้อาหารกันเถอะ เล็กๆน้อยๆ Hookkham ก็เลี้ยงนะครับท่าน คือเราใจใส่ดูแลเขาเนาะ จะมากจะน้อยเลี้ยงไปทุกท่านไม่ต้องกังวล จากของน้อยก็เป็นของมากนะครับผม แต่ถ้าเราไม่ใส่ใจจากของมากก็เป็นของน้อย ใช่ไหมครับทุกท่าน ให้เยอะๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงทุกท่านใบมอนเยอะเต็มสวน <laughs> นะครับ คือตัวใหม่ที่จริงเขาไม่ได้อ่อนแอขนาดนะครับทุกท่านนะบางคนว่าให้เยอะๆเดี๋ยวมันก็ทับตายที่จริงเขาไม่ได้ตายง่ายๆนะครับทุกท่าน คือถ้าตัวไหนตายก็เออตายแต่อย่างน้อยก็ดีก็จะไม่ต้องมาเป็นภาระให้ Hookkham ตอนโต นะครับผมเพราะว่ามาตายตอนโตเนี่ยมันไม่โอเมื่อยนะครับผม คือเราเลี้ยงเลยทุกท่านเลี้ยงตามสไตล์เราแบบเราสะดวกเราว่างเราอยากเลี้ยงยังไงเราก็เลี้ยง นะครับ คือมันไม่มีอะไรที่แบบตายตัวหรอกครับทุกท่านการเลี้ยงเนาะขอให้เราแบบ ปรับตามความเหมาะสม ปรับตามความสะดวกสบายของเรานะครับผมเลี้ยงไหมเลี้ยงแบบสไตล์มัน Hookkham ก็เลี้ยงแบบ Hookkham Style นะครับ ให้วันละมื้อก็ได้ให้เยอะๆเนี่ยครับเหมือนเมื่อวานก็ให้มื้อนึงวันนี้ก็ให้อีกมื้อนึง นะครับผม เลี้ยงเลยอยากเลี้ยงยังไงก็เลี้ยงทุกท่านต้องให้ต้องให้เขากินสม่ำเสมอนะแล้วก็ต้องให้อิ่มๆนะครับผม คือไหมตัวเล็กเขากินอิ่มเขาก็พักพอเขาหิวเขาก็กินนะครับผม เหมือนคนนะทุกท่านนะครับผม ไม่ได้กินแบบว่าตลอดเวลานะครับผม เราก็ไม่ได้ลำบากเนาะการดูแลเพราะว่าเขายังเล็กอยู่นะครับ เนี่ย หั่นเป็นลูกเต๋าได้นะครับผมตามสะดวกเนาะสะดวกยังไงเอาเลยทุกท่านนะครับผม Hookkham ก็ได้ไม่ได้ฟิกว่าเออต้องเลี้ยงอย่างนั้นเลี้ยงอย่างนี้นะครับผม ค่อยๆเลี้ยงยิ่งบางทีเราประคบประหงมมากไหมยิ่งอ่อนแอนะครับทุกท่านเนาะแต่ของ Hookkham ในลูกทุกตัวต้องฝึกให้มีความอดทน นะครับผมหมกขี้หมกขวยนะครับทุกท่านแล้วก็ต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนจัดๆได้นะครับผม ร้อนจัดๆได้ชื้นชื้นแฉะๆได้ คือเราต้องฝึกนะครับผมไหมก็เหมือนคนเราฝึกได้ยังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับผม <laughs> คือคนเคยอยู่ในร่มไม่เคยออกแดดเนี่ยพอออกแดดก็ไม่ไหวไม่สู้แดดแต่ถ้าคนที่เคยอยู่ในแดด ตลอดก็ออกแดดก็ธรรมดาเนาะก็เป็นธรรมดาเหมือนกับคน นะครับผมการเลี้ยงไหมนะครับทุกท่านเราก็ค่อยๆเลี้ยงเราจะรู้เลยว่าจริงๆการเลี้ยงไหมเนี่ยแต่ละสายพันธุ์เขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะของเขาด้วยทุกท่านลองสังเกตดูดีๆนะครับผมแล้วทุกท่านจะเห็น นะครับบางคนอาจจะโอ๊ยเลี้ยงไหมเลี้ยงเหมือนกันนะครับผมกี่วันกี่วันเหมือนกันหลักการนั่นคือหลักการนะครับทุกท่านทุกท่านต้องเข้าใจไว้ก่อนว่าหลักการ กับการลงมือปฏิบัตินะครับผม คือส่วนมากหลักการกับการลงมือปฏิบัติเราต้องนำมาประยุกต์ให้เหมาะสมกับการ การปฏิบัติของแต่ละคนนะครับทุกท่านเนาะอืมนะครับผมบางคนถามว่าพี่ครับผมเป็นนักศึกษาอยู่ผมต้องเรียนหนังสือช่วงกลางวันผมจะให้อาหารยังไงง่ายมากครับผมก็คือให้ก่อนไปเรียนนะครับแล้วก็ให้หลังกลับมาจากเรียนแล้วก็ให้ก่อนนอนหรือให้ตอนช่วงดึกๆนะครับผมแล้วก็ปรับไปตามเวลานะครับทุกท่านให้อาหารนะครับมันไม่มีอะไรตายตัวบางทีน้องๆนักเรียนว่าพี่ครับผมให้อาหารมื้อกลางวันได้ไหมได้นะครับผมกลับมาจากโรงเรียนค่อยให้แล้วก็ให้เป็นช่วงเย็นๆดึกๆก็ได้อีกคาบหนึ่งวันหนึ่งได้สามมื้อหรือถ้าไม่ว่างจริงๆก็ให้สองมื้อต้องให้เขาเยอะหน่อยนะครับผมนะครับและต้องให้เวลาตรงๆเวลาจะดีนะครับเพราะเขาเคยกินตอนไหนเขาก็กินตอนนั้นก็เหมือนคนทุกท่านเราเคยกินข้าวตอนไหนเราก็กินตอนนั้นแต่ว่าถ้าวันไหนเราไม่ว่างเราไม่สะดวกเราก็เลื่อนการกินไปกินก่อนกินช้ากินเร็วเหมือนกันครับผมเลี้ยงไหมเนาะตัวนี้คือเป็นความเป็นจริงนะครับผมถ้าถามว่าเขาตายไหมไม่ตายทุกท่านนะครับผมการให้อาหารวันหนึ่งวันละมื้อตายไหมไม่ตายแค่ตัวไหมจะเจริญเติบโตช้านะครับผมแต่ว่าถ้าเราให้มื้อหนึ่งเราให้เยอะเขาก็กินอิ่มเขาก็โตเจริญเติบโตได้เกือบเทียบเท่ากับพวกที่ให้เยอะให้บ่อยๆนะครับผมเนี่ยตรงนี้ต้องเข้าใจนะครับในการเลี้ยงไหมนะครับทุกท่านเนาะก็ฝากถึงทุกท่านเป็นกำลังใจให้นะครับผมคือเลี้ยงแล้วตายนะครับผมมันก็มีจากหลายสาเหตุนะครับทุกท่านเนาะนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้สภาพอากาศก็แปรปรวนเห็นไหมครับร้อนๆหนาวๆเหมือนหนูคำการไข่ไหมเห็นไหมครับร้อนจัดไหมก็ไม่ไข่ไข่น้อยเห็นไหมครับแต่ว่าวันไหนพอฝนตกมาอากาศชื้นหน่อยไข่เต็ม <laughs> ใส่ไม่ไม่ได้แบบเจ็ดสิบแม่ใส่หกสิบหรือห้าสิบที่เราเลี้ยงเองกับยายแปดปากที่เราเตรียมไว้ห้าสิบแม่ก็เต็มแผ่นนะครับผมคือมันเป็นแบบนั้นทุกท่านเราต้องปรับนะครับผมรู้จักปรับปรับประยุกต์ตามความเหมาะสมนะครับเนาะตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราค่อยสร้างกลุ่มกันแล้วคุยกันในเพจเรานะครับทุกท่านเนาะเข้ามาร่วมเป็นโปรแกรมสมาชิกของเราได้นะครับผมชำระเป็นรายเดือนนะครับผมท่านใดก็อาจจะสูงหน่อยแต่ว่าเราจะมีไข่พันไหมแจกให้ด้วยนะครับผมเนาะเดือนละหนึ่งแผ่นถ้าท่านใดที่สมัครนะครับผมเนาะก็แจ้งความประสงค์เข้ามาได้